แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวโจรเหิมหนักลักตัดยอดมะพร้าวเตี้ย ทิ้งตอไว้ดูต่างหน้าค่ะ โดยเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทรงภพ นารายพิทักษ์ อายุ ห้าสิบห้า ปี เจ้าของร้าน พีพีมอเตอร์ กาดน้ำทอง หมู่ที่ เก้า ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ พาผู้สื่อข่าวไปดูที่สวนตนเองที่ปลูกผลไม้ มะพร้าว กล้วยน้ำว้า และผลไม้อื่นๆ บนที่ดินบนถนนพญาพลสายใหม่เหมืองหิต เขตหมู่ที่ เจ็ด ตำบลป่าแมด อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ซึ่งถูกโจรขโมยตัดต้นมะพร้าวเพื่อเอายอดไปขายจำนวน สี่ ต้น โดยพบว่าที่สวนได้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ต้น ซึ่งกำลังจะสูงและเติบโต ปรากฏว่าวันนี้มาปลูกมะละกอที่สวน พบว่าถูกขโมยตัดต้นมะพร้าวฝั่งทิศเหนือของสวน ซึ่งติดกับป่ารกไป สี่ ต้น ลักษณะตัดเพื่อเอายอดที่กำลังจะกินได้ บางต้นถูกขุดตัดในดิน โดยทิ้งทางมะพร้าวไว้ดูต่างหน้า ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ถูกคนร้ายลักตัดกล้วยไปขายเป็นเครือๆค่ะ โดยนายทรงภพบอกว่าสำหรับสวนของตนปลูกพืชผลหลายชนิด เช่น กล้วย มะพร้าว และผลไม้อื่นๆ ที่ผ่านมาจะถูกคนร้ายลักตัดต้นกล้วยไปบ่อยครั้ง เจ้าของสวนยังไม่ได้กินสักหวีเลย แต่ครั้งนี้มาถูกลักตัดต้นมะพร้าวเอายอด รู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ทำไมไม่รอให้มันโตกินลูกผลก่อนหรือลักเอาผลมะพร้าวตอนมันโตไปก็ไม่ว่า แต่นี่มาตัดต้นเลยแบบนี้ไม่สมควร สำหรับที่ดินตรงนี้เป็นถนนสายหลักมีคนพลุกพล่าน โดยเฉพาะช่วงเย็นจะมีคนมาออกกำลังกาย ซึ่งก็ไม่เคยว่าหากคนออกกำลังกายหรือใครก็ตามมาเอากล้วยไปกิน ก็ไม่ว่า แต่มาขโมยเอาไปขายมันไม่ถูกต้อง และคนร้ายที่มาขโมยน่าจะอาศัยช่วงดึกที่ไม่มีคนอยู่มาลักตัด และคาดว่าคนร้ายจะต้องกลับมาตัดต้นที่เหลือแน่ๆ จึงฝากเตือนว่าอย่าทำแบบนี้เลยค่ะ
กล้วยก็เอานะ ตามใจด้วยขโมยลูกก็ช่างมัน นี่มึงเล่นขุดต้น โอ้ ว่าจะมาตัดหญ้าช่วงนี้ฝนมันตกไง หนึ่ง นี่เนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้นี่เดี๋ยวก็ไม่ไม่น่ารอดอ่ะ กล้วยก็โดนขโมย
ตัดเสมือนเจ้าของสวนตัดเลยเนาะ
ไอ้ช่วงนี้ผมจะตัดหญ้าเพราะฝนตก ก็กะว่าตาม คงไม่ทันเจ้า นี่ก็กล้วยด่างนะ ดีหรอก อืม ก็มี กล้วยมะพร้าวมะพร้าวน่าจะประมาณยี่สิบกว่าต้น กล้วยก็เยอะอยู่แต่ว่า ผลไม่ได้กิน <laughs> ส่วนมะพร้าวเราก็ปลูกเอ่อมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย ก็กะว่าขโมยลูกก็จะไม่ว่าหรอกแต่นี่มันเล่นตัดยันโคนเลย เอายอดไปขายอีก โอ้
โดนไปกี่ต้นครับ
ตอนนี้โดนไปสี่ต้นคาดว่า น่าจะเร็วๆนี้ คงหายอีก จริงๆปลูกตรงนี้ไว้ก็ไม่ได้ล้อมรั้วอะไร ถ้าจะกินผลกินอะไรก็ ก็ไม่ว่าอะไรนะแต่ว่าเล่นขุดยันต้นนี่มันก็เกินไปนะ อ้าว ยังไงก็ถ้าได้ดูก็เอาลูกไปกินก็พอนะเหลือต้นไว้มั่ง มาลงเมื่อกี้นี่
อ๋อ
นี่ก็ น่าคาดว่าน่าจะวันละต้นนะ แต่นี่รอยน่าจะใหม่อยู่
เนี่ย
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะช่วงเย็นคนเขาก็ยังวิ่งออกกำลังกายกันอยู่